พลตำรวจเอกวิระชัยทำไมได้กลับสตชเพราะใคร
อย่าไปซับซ้อนมาก
อ๋อเหรอ
มันเป็นแทกติกทางกฎหมาย เป็นแทกติกทางคดีที่ดูเหมือนวิระชัยก็เป็นต่อ
อ่ะ
ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน จำตอนที่เกิดเหตุ มีมือดี บุกไปยิงรถของเทพโจ๊กได้ใช่ไหม
BM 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 หน้าที่นวดแถวแถวสีลม
แต่ฐานะแหละ ปรากฏว่า หลังเกิดเหตุเพียงชั่วโมงสองชั่วโมง รองวิระชัย ในเครื่องแบบเต็มยศเลยนะลงพื้นที่ โอ้โหเร็วจริงๆเขายังแซวว่าท่านรองผบ.ตร.เนี่ย
Action
เร็วจัง ตำรวจนครบาลผู้ใหญ่ของนครบาลยังเข้าไปไม่ถึงณที่เกิดเหตุตรงนั้นเลยแต่ระดับรองผบ.ตร.ในชุดเต็มยศเลยนะ
อืม
ไปถึงที่เกิดเหตุเร็วมากแค่ชั่วโมงเดียวไปถึงละ
ค่ะ
จนเป็นที่นินทาตั้งข้อสังเกตกันเยอะแต่ช่างมาเถอะนะฮะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือว่า จากนั้นเนี่ยแล้วดูเหมือน รองวิระชัยแกก็ action คดีนี้อย่างเต็มไม้เต็มมือเลย
เยอะเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย
เสร็จแล้วขณะนั้นเนี่ยบิ๊กแป๊ะเนี่ยอดีตผบ.ตร.อยู่ต่างประเทศบิ๊กแป๊ะก็โทรศัพท์
อยู่ต่างประเทศ
เข้ามาจากต่างประเทศก็มาคุยกับ บิ๊กต้อย ก็คุยกัน คือย่อเรื่องก็คือปล่อยให้ สายงานที่เขาต้องรับผิดชอบโดยตรง action ไปไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
อะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ปรากฏว่าก็
ทำปรามเบา
ปรากฏว่า รองต้อยก็ แอบ
ๆอัด
อัดเสียงไว้ก็คือคุยทางมือถือใช่ไหม
คุยกันสองคนน่ะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งอัดอ่ะ
แอบอัดเลยกดปุ่มอัดเลยกดปุ่มอัดเลย อะไรประมาณนั้นในเวลาต่อมา คลิปที่เกิดจากการแอบอัดครั้งนั้นมันก็กระจายกันออกมาอุ้ยได้เยอะ ในวงการนักข่าวมันได้กันหมดแหละเยอะแยะเพียงแต่ใครจะเล่นตอนไหนใครเล่นทันหรือเล่นไม่ทันเท่านั้นแหละ มันได้กันหลายคนเยอะมากกระจายกันออกมาแต่คราวนี้อย่างนี้ บิ๊กแปะก็โกรธบิ๊กแปะก็สั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัย ร้ายแรง วิระชัย ขณะเดียวกันก็มีคำสั่ง สำรองราชการรองวิระชัย
อืม
รองวิระชัย ก็ไปฟ้องทั้งศาลอาญาไปฟ้องทั้งศาลปกครอง โดยเฉพาะที่ศาลปกครองนั้นนะครับฟ้องในประเด็น ออกคำสั่งสำรองราชการโดยมิชอบ แต่ขณะที่ ศาลปกครองกลางยังไม่ได้มีคำพิพากษา จบอย่างไรยังไม่ทราบนะ รองวิระชัยก็ร้องขอความคุ้มครองชั่วคราวซึ่งก็เป็นกระบวนการปกติ
อืม
ประเด็นของมันก็คือศาลปกครองกลางก็มีคำสั่งให้ความคุ้มครองชั่วคราวนั่นหมายความว่าระหว่างที่ยังไม่ได้มีคำพิพากษาว่าใครถูกใครผิด คำสั่งสำรองราชการรองวิระชัยมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่หรือเป็นคำสั่งสำรองราชการที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างที่รอคำพิพากษาอยู่นั้นระหว่างนี้เมื่อพิจารณาอะไรต่อมีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ให้ความคุ้มครองตามที่ร้องขอเป็นการชั่วคราว คุ้มครองก็คือให้กลับสู่ตำแหน่งเดิมเสมือนไม่เคยได้ถูกสำรองราชการมาก่อน
อืม
ที่จริงมันมีรายละเอียดของคดีมันมีรายละเอียดของกฎหมายอีกเยอะนะแต่ขี้เกียจอธิบายจับเป็นโครงเรื่องกันแล้วกัน ดังนั้น รองวิระชัยยังไม่ได้ชนะคดีบิ๊กแป๊ะในศาลปกครอง ดังนั้นในชั้นนี้ก็แค่ศาลปกครองให้ความคุ้มครองรองวิระชัยชั่วคราว
ค่ะ
ผลของการให้ความคุ้มครองกลับสู่ตำแหน่งเดิมรองผบ.ตร.แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการกลับสู่ตำแหน่งเดิมโดยเสมือนไม่เคยได้ถูกสำรองราชการมาก่อน
อืม
ในเมื่อตำแหน่งเดิมคือรองผบ.ตร.ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องให้ตำแหน่งที่เทียบเท่า
ก็ต้องคืนเทียบเท่าไม่ได้ ต้องสูงกว่าหรือต้องตำแหน่งเดิมหรือสูงกว่า
อ๋อสูงกว่า อ๋อหรือสูงกว่าอืม
ถูกไหม อย่างกรณีของเทพโจ๊กตำแหน่งเดิมเขาคือผู้บัญชาการ ระดับกองบัญชาการ เมื่อกลับมา ต้องอยู่ในระนาบของผู้บัญชาการกองบัญชาการหรือสูงกว่า ในที่สุด ก็ได้กลับที่สูงกว่าก็คือที่ปรึกษาสบเทียบเท่าผู้ช่วยผบ.ตร.คือสูงกว่าอีก step หนึ่งถูกไหม
อืม
อย่างรองวิระชัยเนี่ยถ้าจะกลับก็ต้องกลับสู่ตำแหน่ง รองผบ.ตร.คุณใช้คำอยู่ตำแหน่งอื่นไม่ได้
อืม
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่ว่าง
มันไม่ว่างสิเพราะว่าช่วงสำรองราชการวิระชัยเขา
ก็ต้องตั้งคนอื่นทำงาน
ตั้งคนอื่นเขาตั้งคนอื่น
เต็มแผง
เป็นรองผบ.ตร.แทนแล้วมันก็เต็มหมดเลย
เต็มแผง
แล้วทำไงอ่ะ มันต้องรอ มันมีรองผบ.ตร. 2 คนที่จะเกษียณ
ปีนี้
สิ้นเดือนกันยายนปีนี้ แต่ในเมื่อคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลปกครองกลางให้มีผลตั้งแต่วันนี้
ทันที
จะเอาตำแหน่งที่ไหนมาให้ นี่ไง
อืม
อันเนี้ยก็ยังเป็นประเด็นวุ่นวายอยู่พอสมควรว่าจะยังไง
อ่ะ